สวัสดีค่ะ ปริมาตรอยู่ดีกับรายการสายด่วนรัฐสภา รายการที่ช่วยสืบค้นความจริง พร้อมร่วมหาทางแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน คุณผู้ชมคะในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาพลตำรวจเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้ริเริ่มนโยบายกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกันค่ะ กองทุนการออมแห่งชาติมีที่มาที่ไปอย่างไร จัดตั้งขึ้นเพื่อใคร และใครเป็นผู้ที่มีสิทธิ์สมัครสมาชิกได้บ้าง วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณสมพรจิตเป็นโทมเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติ ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลและความรู้เกี่ยวกับกองทุนการออมแห่งชาติ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่มาและวัตถุประสงค์ของกองทุนการออมแห่งชาติคืออะไรคะ
กองทุนการออมแห่งชาตินะครับเป็นกองทุนที่ของรัฐบาลที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัตินะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อจะส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักการออมโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในไม่มีนายจ้างเป็นประชาชนผู้ยากไร้ยากลำบากเนี่ยครับแล้วไม่มีหลักประกันที่จะรับบำนาญเพราะฉะนั้นเราอยากให้ประชาชนเหล่านี้เนี่ยมีการออมให้มากขึ้นเพื่อเก็บเงินสะสมไว้ใช้ในยามที่แก่ตัวลงไปไม่มีแรงทำงานอย่างน้อยก็มีเงินเอามาจับจ่ายใช้สอยมากินมาอยู่ได้บ้างตามควรแต่อัตภาพอันนี้เป็นหลักหลักประการสำคัญ
และงี้ใครบ้างคะที่มีสิทธิ์สมัครกับกองทุนการออมแห่งชาติ
โดยหลักการก็คือว่าคนที่มีสิทธิ์คือคนที่ไม่มีนายจ้าง อาจจะเรียกว่าเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นผู้ประกอบการเอ่อเป็นผู้ที่อยู่นอกระบบแรงงานนะครับถ้าเราพูดให้เห็นเด่นชัดก็อาจจะเป็นยกตัวอย่างก็คือเกษตรกรทั้งประเทศเลยก็ไม่มีนายจ้างนะครับ คนขับรถแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดต่างๆ
แล้วกองทุนการออมแห่งชาติค่ะสามารถสมัครได้ที่ไหนแล้วก็มีการสะสมเงินยังไงคะ
ครับตอนนี้เนี่ยเรามีหน่วยรับสมัครสมาชิกอยู่เป็นธนาคารพันธมิตรของเราเนี่ยสามธนาคารนะครับคือธนาคารออมสินธนาคารธกสและก็ธนาคารกรุงไทยนะครับจะฝากที่ไหนก็ได้ในสามธนาคารนี้ครับ
อืมและในการสะสมเงินออมอะค่ะสมาชิกก็คือต้องส่งเงินทุกเดือนแล้วแต่ละเดือนนี่คือต้องเท่ากันไหมคะ
การออมแห่งชาติเนี่ยเป็นการออมภาคสมัครใจนะครับวิธีการสมัครก็ไปสมัครที่สามแบงค์เนี่ยที่ผมเรียนคือถือบัตรประชาชนไปอย่างเดียวก็สมัครได้แล้วและเป็นการออมภาคสมัครใจคือไม่มีการต้องส่งขั้นต่ำหรือไม่มีการบังคับว่าต้องส่งทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นการออมก็คือมีเงินเมื่อไหร่ค่อยค่อยมาฝากนะครับจุดเด่นๆของกองทุนการออมแห่งชาติเนี่ยคือว่าพอสมาชิกสะสมเงินเข้ามาเนี่ยรัฐบาลก็จ่ายเงินสมทบเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันจะงอกเงยได้เร็วนะยกตัวอย่างถ้าอายุห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สมทบมาร้อยหนึ่งรัฐบาลจะจ่ายให้อีกร้อยหนึ่งเท่าตัวเลยนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าของรัฐบาลที่สมทบเนี่ยมีเพดานอยู่ รัฐบาลอาจจะบอกว่าถ้าฝากมาเต็มเพดานคือ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทเนี่ยรัฐบาลสมทบเต็มเพดานก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับคนที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปครับ
แล้วการออมเงินกับกองทุนการออมแห่งชาตินะคะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการออมกับธนาคารทั่วไปยังไงคะ
ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่ตะกี้ผมเรียนก็คือว่ามีเงินสมทบจากรัฐบาลซึ่งรัฐบาลเนี่ยสมทบตามช่วงอายุแต่ละช่วงอายุก็จะมีเพดานว่ารัฐบาลสมทบเท่าไหร่อันนั้นคือต่อที่หนึ่งต่อที่สองก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยการันตีผลตอบแทนให้ด้วยคือเงินทั้งหมดเนี่ยมาใส่ในบัญชีแล้วเนี่ยกอชก็มีหน้าที่เอาเงินนี้ไปลงทุนลงทุนให้เกิดออกออกผลออกมาให้มันงอกเงยขึ้นมาถ้าเกิดลงทุนไปแล้วกำไรก็มาเฉลี่ยให้กับสมาชิกแต่ถ้าเกิดลงทุนไปแล้วขาดทุนเนี่ยนะครับรัฐบาลค้ำประกันให้ว่าต้องได้ผลตอบแทนไม่ต่ำกว่าเงินฝากประจำสิบสองเดือนแปลว่าเงินต้นก็คุ้มครองเงินผลกำไรก็คุ้มครองนี่คือกำไรต่อที่สอง กำไรต่อที่สามคืออย่างที่ผมพูดตอนตอนต้นเลยว่าเราไม่ต้องการให้เกิดเหตุสลดเงินหมดก่อนตายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเงินสะสมในบัญชีมีมากแล้วเนี่ยในที่สุดจะได้บำนาญคำว่าบำนาญนี้ก็คือได้จนตลอดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นผลตอบแทนถ้าคิดทั้งด้านสามด้านนี้เนี่ยผมยืนยันเลยว่าไม่มี การลงทุนอันไหนที่คุ้มค่า มากกว่ากอชแล้วในนาทีนี้นะครับ
แต่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสมพรจิตเป็นธมมากๆค่ะที่มาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับกองทุนการออมแห่งชาติค่ะส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับกฎหมายหรือสิทธิต่างๆสามารถขอความช่วยเหลือกับทางรายการสายด่วนรัฐสภาโทรทัศน์รัฐสภาสื่อสาธารณะนิติบัญญัติของประชาชนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ